มาเด้อจ้ะ กินข้าว มื้อนี้กินข้าวกับตำบักหุ่งพี่น้อง กินข้าวกับตำบักหุ่ง เอาลงมาตำๆ กันนะ จั่งซี้ล่ะเพิ่น ปลาทูเด้อ ปลาทูอบด้วยลมร้อนค่ะ ปลาทู ปลาทู มาเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด เห็ด เห็ด <laughs> มันจะกลายเป็นเห็ด เห็ด เห็ด กินเห็ด กินเห็ดดูหลาย เขาจะกลายเป็นเห็ด เห็ด เห็ดแล้ว อันนี้ก็กินดู แต่ว่ามันก็ชอบ ชอบ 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 อันนี้ของมักเสียงหลงเสียงไหลพี่น้อง กินมื้อใดก็ชอบ ชอบ ชอบ ชอบนะ จุบุ จุบุ ของมัก ของมัก ตำบักหุ่งพี่น้อง มาเด้อ ข้าวเช้า ตำแต่เช้าแต่เช้า ของมัก ทำเวลาไหนก็โอเค แกงเห็ดพี่น้อง ปลาทูน้อยกอยใจ เรียกว่าปิ้งปลาทู ปิ้งปลาทูนะพี่น้อง